รถสวยเดิมทั้งคัน ผมพูดได้เลยครับ ไม่แพ้ใครในโลกนี้ Push Start Smart Entry นะจ๊ะตัวเอง เดี๋ยวเรามารู้จักมันกันครับว่ารถคันนี้มันน่าใช้ขนาดไหนและทำไม X Series ถึงอยู่กับประเทศไทยได้นานขนาดนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ฮะเราอยู่กับเจ้า ISUZU D-MAX X Series 4 ประตูตัว Z เกียร์ออโต้นะ คันนี้ออกห้างมา 977,000 บาท บวกสีขาวมุกเข้าไปอีก 7,000 เพื่อนๆลองคิดดูครับ 984,000 บาท แต่วันนี้ของบอยนะ เหลืออยู่เพียงแค่ 749,000 บาท และไมล์อ้อๆและรถสวยเดิมทั้งคัน เดี๋ยวเรามารู้จักมันกันครับว่ารถคันนี้มันน่าใช้ขนาดไหนและทำไม X Series ถึงอยู่กับประเทศไทยได้นานขนาดนี้ครับเพื่อนๆ เริ่มจากรายแรกครับ ไฟหน้าของตัวนี้นะ สวยมากนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam LED แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมาครบ อย่างที่ผมบอกครับ X Series คือเป็นการบอกว่ากระจังหน้า Black Piano แล้วก็มีสีดำตัดออกมาให้มันเหมือนคนพัน X พี่โอเค ในส่วนตัวนี้นะฮะเป็นสีขาวมุกสวยๆ มีสติกเกอร์ให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว ในตัว body ตัวนี้มีความกว้างขึ้นนะฮะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ แต่เตี้ยลงนิดนึงเป็นไงเพราะเพื่อความสปอร์ตของเขานะครับ ตัวนี้เป็นปี 2022 นะครับ พี่ดูนี่ครับ CC เนี่ยอยู่ที่ 1,898 CC นะ แต่แรงม้าได้ 150 โอเค รถปี 22.22 โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันบอกให้ดูสำเนารถก่อนว่าเป็นไงบ้าง ดูครับ สำเนารถตรงนะ ไม่มีอะไรเลยนะครับ ดูนี่ฮะ หน้า 18 ไม่มีอะไรเลย ย้ายจากปราจีนกรุงเทพโอเคไปเราไปดูต่อครับเพื่อนๆ เดี๋ยวบอสขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ดูก่อน ว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับ X Series เข้ามาประเทศไทยเนี่ย อยู่ตรงนี้ตั้งแต่โอ้โห Dragon Eye มังกรทอง ตอนนี้ผมพูดจริงครับ อยู่กับเรามาโอ้โหเขาครบรอบมาประมาณ 50-60 ปีแล้วนะเพื่อนๆ เรามาดูครับว่าวิวัฒนาการเขาเปลี่ยนไปขนาดไหน เพื่อนดูนี่ครับ แต่ผมขออย่างหนึ่งได้ไหมอีซูซุ รบกวนเปลี่ยนเป็นโช้คให้ผมสักทีเถอะสงสารเมียว่ะ เมียมาเปิดแล้ว ไม่ไหวเลยเพื่อนๆนะ พี่ดูนี่ฮะน็อตเนิร์ดฝากระโปรงนี่ไม่มีขยับเลยนะ ดูแก้มสวยๆนะครับ ผมสอนนิดนึงนะ คนที่มาดูรถอีซูซุซึ่งประเทศไทยเราใช้เยอะอยู่แล้ว หมุดเนี่ยมันจะต้องเตี้ย หมุดจะสั้น ถ้าหมุดยาวเนี่ยแปลว่าเปลี่ยนเพจมานะครับ หมุดเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะครับ รูจะต้องกลมกิ๊กแบบนี้ ส่วนตัวที่เป็นตัวยันแบบนี้เดี๋ยวผมเอาออกให้นะจ๊ะ โอเคนะครับ แล้วก็ในตัวเนี้ยเราต้องบอกว่าเครื่องเนี่ยได้เครื่อง 1.9 แรงม้า 150 แรงม้า แล้วก็ 1,898 ซีซีผมพูดได้เลยครับ ไม่แพ้ใครในโลกนี้ ที่เหลืออยู่ที่พี่ พี่จะเป็นจูนเท่าไหร่อันนั้นแล้วแต่พี่เองนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวอื่นกันบ้าง นะครับ อย่างในส่วนของตัวนี้สีเสืออะไรทุกอย่างมาพร้อมหมดแล้วนะครับ สติกเกอร์เรียบร้อย เรามาดูตัวล้อครับเพื่อนๆ ล้อสวยนะผมพูดได้เลยล้อดูดุมากๆนะครับ ตัวนี้มาด้วยยาง Bridgestone นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี่ดูยางผมฮะ สัปดาห์ที่ 26 ปี 23 แบบนี้นะ แล้วก็รัดมาด้วย 265 60 R18 R18 นี่คือเส้นรอบของมัน โอเค นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กุญแจนะครับ ได้ในส่วนของตัวกุญแจกันขโมยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวนี้เขามีมาให้หมดแล้วนะเพื่อนๆนะ เรามาดูนี่ครับ ตัวเนี้ยเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะ แล้วก็เป็นเบาะ Coolmax เรียบร้อย แต่ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นตัว Z นะเพื่อนๆ มันมีนี่ให้อยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปข้างในหน่อยครับ ดูนี่ นี่ เป็นไงนั่งแล้วดูเหมาะไหมเพื่อนๆดูนี่ฮะ Cruise Control มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ multifunction ตรงพวงมาลัยมาพร้อมนะฮะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ auto start auto stop มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนหน้าจอได้หน้าจอในส่วน DVD ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นการปรับ แอร์เข้าแอร์ออกได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วเดี๋ยวเราผมสตาร์ทให้ดู นี่ push start smart entry นะจ๊ะตัวเองดูนี่นะฮะ แล้วก็ดูนี่ฮะ เลขไมล์อยู่ที่ 49,000 โล นี่เราดูจากตรงนี้เลย และหน้าจอใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ภายในเนี่ย เราต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวนี้ มันก็เป็นสี black piano แล้ว คือมันทำให้มันดูสวย มันดูมีดูเงา ดูวิ้งนะครับ เรามาดูข้างหลังให้ ขอโทษนิดนึง ดึงให้ดูก่อน มันอ้อพี่ มันแน่น พี่ดูนี่ ดูเม็ด เห็นไหม เรามาดูประตูต่อไปครับ พี่ดูนี่นะเวลาเขาดูเนี่ยเขาดูจากซีลฝากระโปรงเงี้ยซีลประตูเห็นไหมซีลจะสวยๆนะครับ เม็ดอาร์คอยู่นี่ดูเปิดให้ดูทุกบานอ่ะน้องไม่ต้องห่วงไม่เสียเวลาอยู่แล้วนะครับ นะเรามานั่งข้างหลังให้ดูว่าเฮ้ยพี่เขาอยากรู้เฮ้ยถ้าเป็นคนนั่งตัวใหญ่ๆนั่งจะนั่งเป็นยังไงวะ นี่นั่งให้ดูอย่างนี้ เป็นไงสบายนะ legroom headroom โอเค หลังคาต้องเป็นหลังคาดำแบบนี้นะ X Series ถ้าเมื่อไหร่ไปเจอ เป็นหลังคาครีมเนี่ย เซินเจิ้นนะจ๊ะโอเค ในส่วนของตัว แอร์หลังก็มีมาให้เรียบร้อยที่ชาร์จแบต USB ก็มีมาให้แล้วนะฮะก็ ที่วาง น้ำเนิ้มก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแอร์หลังคาหลังเคออะไรก็ มีในส่วนลำโพงมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับไฟเฟยก็มีมาพร้อมนะครับแล้วมาส่วนข้างหลังกัน ข้างหลังตัวนี้จะได้ในส่วนของเป็น roll bar X Series สีขาวแบบนี้บางท่านก็เรียก sport bar นะฮะแต่ผมว่า sport bar เหมาะกับมันที่สุดแหละนะครับไฟท้ายนะครับเป็น LED เรียบร้อยไฟท้ายโคตรแพงนะเพื่อนผมบอกก่อนดวงหนึ่งต้องมี 8,000 ใครจะมาถอยหลับหูหลับตาไม่ทำประกันนี่เหงื่อออกนะผมบอกก่อน และเดี๋ยวนี้ครับสติกเกอร์เนี่ยมีทั้งข้างบนและข้างล่างมาให้เรียบร้อยและฝากระโปรงท้ายมาให้เรียบร้อยแล้วฝาท้ายมาให้ด้วย กล้องหลังก็มีมาให้เรียบร้อยกันชนก็ลาดมาพี่ดูครับสวยแบบนี้เลยนะของน้องมาดูนิดนึง รถสวยหรือเปล่า นี่ฮะหน้าสวยแต่หลังไม่สิวนะจ๊ะที่ดูนี่เนี่ยเม็ดอาร์ครอยสปอตจะต้องอยู่ครบแบบนี้ ซีลฝาท้ายนี่เห็นไหมฮะอ่างเอิกไอเขาเรียกว่าแผ่นท้ายจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วก็นี่ฮะซีลสวยๆเม็ดอาร์คสวยๆแบบนี้ โอเค นะครับก็คันนี้นะครับอย่างที่บอยบอกไปว่าราคานะครับบอยตั้งเอาไว้ไม่แพงเลยใช้เงินออกรถแค่99บาทแล้วผ่อนต่อเดือนนะเพียงแค่เดือนละ 12,000 บาทเท่านั้นเองและราคาอยู่ที่
Wow.
749,000 บาทซึ่งถูกกว่าป้ายแดงเนี่ยประมาณ 250,000 ประมาณนี้ที่เหลืออยู่ที่พี่แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจรถตัวนี้นะครับทักมาได้เลยนะครับว่า บอยออโต้กรุ๊ปรามคำแหงกดไลค์กดแชร์ให้บอยด้วยและใครที่สนใจมากๆ search ได้เลยครับโทรหาบอยได้เลย น้องรีบขายเหมือนกันร้อนเงินสวัสดีครับ